ปิงป้งซีนปิ้งซีนพีน่น้องปิ้งซีนปิ้งเนื้องัวน,นั่นเองเนาะย่างเนือ้อปิ้งซีนภาษาลาวปิ้งซีนงวัวเนาะปิ้งซีนใส่เต่าทานหอมหอมแซ่บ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 หอมเตะดังปิง้งน้ำตกบูเมนบูเมนอันนี้ซีนงวัวเผาเนาะปิ้งซีนงวัวเผาทานผุซม ปิ้งซีนงัวเผาเดอร์วยาจะเห็ดน้ำตกสบอปิ้งน้ำตกสบอใบข้าวเหนียวจำเจวเพียแซ่บๆเนาะอือหือหอมขนาดเลย มากินเขาน้ำกัน